สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวโซเชียลโซเชียลโซเชียลครับแหมวันนี้มาแบบรู้กับว่าใส่หมวกใส่หมวกใส่นู่นใส่นี่ไม่ใช่อะไรหรอกวันนี้เราจะมาอวยพรปีใหม่กันนะคะ ก็คือว่าอ่าก็ก่อนอื่นเลยก็เราก็เล่น Socialcam มาได้สักพักนึงแล้วเนาะประมาณ สอง ปีแล้วล่ะเออแล้วก็ได้รับสิ่งดีๆมาหลาย ๆ อย่าง คือไม่ว่าจะเป็นการตอบรับหรือการที่แบบหลาย ๆ คนที่แบบว่าเขาเรียกอะไรอ่ะติดตามเราแล้วก็อ่า ให้ใจเรา อ่ะ พูดอย่างนี้ดีกว่า อ่า ก็คือว่า ก็ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะมาพูดกันว่า เราก็ขอเอ่อเล็กนะคะ <laughs> ไม่ใช่เรา เล็กขอขอบคุณนะคะ ทุกๆท่านนะคะ ที่แบบว่า อ่า ไม่ว่าจะกดไลค์หรือไม่กดไลค์ กด follow ไม่กด follow หรือเกิดเผอิญเปิดมาเจอก็แล้วแต่นะคะ อยากหยิบยื่นสิ่งดีๆ ความรู้สึกดีๆให้นะคะ ทุกท่านนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ จะ จะปีใหม่แล้วก็ขอให้เอ่อมีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะ คิดสิ่งใดสมความปรารถนานะคะ แล้วก็เอ่อไม่ว่าจะทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะ ก็อยากให้ทุกคนมีแต่สิ่งดีๆ บอกได้เลยนะคะ สิ่งดีๆเข้ามานะคะ แล้วก็เอ่อเจริญรุ่งเรืองนะคะ รุ่งเรือง <laughs> รุ่งเรืองอ่ามีเงินมีทองมากมายนะคะ แล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะคะ ทั้งคุณและครอบครัวคุณนะคะ ก็ด้วยความปรารถนาดีจาก Zetar Mayan ค่ะ เอาละค่ะก็อยากให้อ่าด้วยความใจจริงนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่อ่าให้การสนับสนุนนะคะ หรือว่าเป็นกำลังใจให้กันมาเสมอเลยนะคะมาสนับสนุนหมายถึงว่าไม่ว่าจะเป็นสปอนเซอร์นะคะ หรือผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ ที่เข้ามาไม่ว่าจะเป็นอ่าแจกนะคะ ขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อดีกว่าเพราะว่าเยอะมากนะคะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะพูดตกหล่นไปอาจจะแบบว่าทำให้เกิด <laughs> กันน้อยใจกันได้นะคะ ก็อยากให้ทุกท่านอ่าไม่อ่าเป็นทั้งผู้ผลิตนะคะ <laughs> โอ้โหเริ่มวนแล้วอ่าผู้ผลิตก็คือหมายความว่าสปอนเซอร์นี่แหละเออนะคะ ก็เจริญรุ่งเรืองด้วยนะคะ แล้วก็กิจการดีๆนะคะ ขายดิบขายดีกันทั่วหน้านะคะ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆน้องๆพี่ๆนะคะ ที่ติดตามใน Socialcam นะคะ ก็เช่นกันนะคะก็ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆนะคะเมื่อกี้ก็อวยพรไปเยอะแล้วนะคะ ก็อยากให้ทุกคนมีความสุขค่ะเอาละค่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะ ก็แค่นี้ก็น่าจะพอแล้วนะคะ แต่ไหนๆก็จะเป็นคลิปพี่เล็กแล้ว วันนี้ก็แจกอีกแล้วค่ะจากฮิริฮิรินะคะ กระเป๋าก็เป็นแบรนด์ของพี่เล็กเองกับพี่ฮาน่าเนาะพี่ฮาน่าไหนพี่ฮาน่า <laughs> เมียพี่ฮิวโก้ เอาละค่ะ ก็คือว่าใบนี้นะคะ ก็แจกง่ายๆเลยนะคะ ก็แค่เข้าไปใน ไอ จี ฮิรินะคะ underscore แล้วก็ฮิรินะคะ ที่เจอรูปนี้เมื่อไหร่ปุ๊บนะคะ เข้าไปเม้นเลยค่ะ แล้วก็อวยพรนะคะอ่าอวยพรให้ฮิริกันหน่อยละกัน เพราะว่าเป็นแบรนด์ที่กำลังเกิดปีใหม่นี้นะคะ ก็ก็บอกไว้เลยว่าก็ Happy Birthday กับฮิริฮิริด้วยนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ไอ จี H I R I underscore แล้วก็ H I R I อีกหนึ่งครั้งนะคะ ก็คือฮิริฮิริก็รับไปเลยนะคะ แล้วก็ใครมีคำอวยพรเก๋ๆนะคะ อันนี้นะบอกได้เลยนะคะเอ่อเข้าไปอวยพรใน ไอ จี นะจ๊ะ ก็จะได้ไปเลยนะคะ กระเป๋านะคะใบนี้นะคะ ก็ไปร่วมลุ้นกันดีกว่า ไหนๆก็ปีใหม่ก็แจกสนั่นมาไม่ว่าจะแบรนด์ไหนแบรนด์ไหนแจกสนั่น ขอแจกแบรนด์ของตัวเองหน่อยนะคะ ก็คือยังไม่เคยแจกเลยนะคะฮิริฮิริก็พี่ฮาน่าบอกถามพี่ฮาน่าพี่ฮาน่าแจกแจกไหมเขาแจกแจกแจกของเหอะไหนๆก็ไหนๆแล้วแบบแจกคนอื่นเขายังใจป้ำเลยเนี่ยพี่ฮาน่าบอกเอาไปเลยจ้าใบนี้นะจ้าสวยๆเก๋ๆถือนะคะ ง่ายๆนะคะแล้วมันเลิศอ่ะมันแบบว่า เนี่ย แต่ของอัดไว้เต็มเลยนะ สามารถแบบพกไปเรียนก็ได้นะคะสำหรับใครเป็นนักศึกษานะคะ หรืออะไรอย่างนี้ ก็บอกได้เลยว่าใบนี้ก็ราคาก็ กลางๆนะ อืมก็ลองลองหารูปที่พี่เล็กถือกระเป๋าใบนี้นะคะ แล้วก็เอ่อโพสต์ไว้ว่าเอ่ออวยพรวันเกิดให้กับฮิริฮิริกันหน่อยแล้วกันนะคะเอ่อในใน ไอ จี เนาะแล้วก็ทางทาง Socialcam ด้วยนะคะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็แต่ว่าเราจะเราจะนับจากทางโซอ่าทาง ไอ จี นะอืมจับรางวัลกัน เอาละค่ะก็ คุ้มครองค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง สิ่งดีๆคุ้มครอง ขอให้ท่านปลอดภัยนะคะ ตลอดปี ปีหน้าแล้วปีต่อๆไปนะคะ ที่แสดงความปรารถนาค่ะ ขอบคุณค่ะ
Slowly drifting, and it feels like I'm drowning, pulling against the stream, pulling against the.